'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการทำศิราภรณ์จากเปลือกหอยเชอรี่ไปรับชมกันเลยค่ะ
Sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of
ความหมายของศิราภรณ์ ศิราภรณ์หรือเครื่องประดับมาจากคำว่าศีรษะและอาภรณ์ หมายถึงเครื่องประดับสำหรับใช้สวมศีรษะ เป็นการจำลองรูปแบบมาจากพระชฎาของพระมหากษัตริย์ในสมัยรัตนโกสินทร์
สำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ สภาพปัญหาคือไม่มีการนำเอาหอยเชอรี่ไปใช้ประโยชน์ทำให้หอยเชอรี่มีอยู่เป็นจำนวนมาก กระบวนการแก้ปัญหานะคะ คือเรานำเปลือกหอยเชอรี่มาทำเป็นศิราภรณ์ค่ะ
จุดประสงค์การค้นคว้า 1. เพื่อสร้างและพัฒนาศิราภรณ์จากหอยเชอรี่ตามหลักสเต็มศึกษา 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพศิราภรณ์จากหอยเชอรี่ตามหลักสเต็มศึกษา 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจศิราภรณ์ตามหลักสเต็มศึกษา
สำหรับวัสดุอุปกรณ์ก็คือเปลือกหอยเชอรี่ กาว แป้งข้าวเจ้า แคลเซียม น้ำ ค้อน คีม ลวด กระดาษประเก็น และแป้นพิมพ์ตีลาย
สำหรับขั้นตอนการสร้างนะคะคือ เราจะนำเปลือกหอยเชอรี่มาเผาเป็นเวลา1ชั่วโมง จากนั้นเราก็จะนำเปลือกหอยเชอรี่มาบดและทุบให้ละเอียด แล้วก็นำไปร่อน ขั้นที่ 3 คือนำน้ำใส่ในหม้อแป้งข้าวเจ้า และเศษกระดาษไปตั้งหม้อไฟ
ขั้นที่ 4 นำกระดาษปะเก็นมาตัดเป็นเค้าโครง ขั้นที่ 5 นำดินเทียมที่ทำจากหอยเชอรี่มากดลายและนำไปติดในเค้าโครงกระดาษปะเก็น ขั้นที่ 6 เมื่อปูนหอยเชอรี่ที่ติดกับกระดาษปะเก็นที่ตีลายเป็นลายต่างๆที่แห้งแล้วนำมาทาสีเฟล็ก
ขั้นที่ 7 นำแผ่นทองเปลวสีเงินหรือสีทองมาติด ขั้นที่ 8 เมื่อติดแผ่นทองคำเปลวแล้วมาปัดและตากไว้ 2 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 9 เมื่อตากไว้ 2 ชั่วโมงแล้วนำมาติดเพชรค่ะ
สรุปผล 1. การพัฒนาศิราภรณ์จากหอยเชอรี่ตามหลักสเต็มศึกษา สรุปผลได้ดังนี้ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่พบ หอยเชอรี่มีอยู่จำนวนมากในนาข้าวและในสระน้ำ ไม่มีการนำไปใช้ประโยชน์ จึงมีแนวคิดที่จะไปทำเป็นเครื่องประดับศิราภรณ์ตามหลักสเต็มศึกษา โดยใช้แป้งข้าวเจ้าและเปลือกหอยเชอรี่รายละเอียดที่เกิดจากการทดลองการทำดินเทียม โดยจากการออกแบบโปรแกรม SketchUp และนำไปสร้างเป็นต้นแบบและพัฒนาเป็นเครื่องประดับศิราภรณ์
ประสิทธิภาพจากการทำเครื่องประดับหอยเชอรี่ตามหลักสเต็มศึกษา ค่ารวมเฉลี่ย 3.87 ระดับคุณภาพปานกลางครับ